ดูนก ดูสัตว์ ดูไม้ N Sai-mai สำหรับวันนี้เราไปเที่ยวชมธรรมชาติกันนะครับ เริ่มต้นด้วยที่ต้นเอื้องไม้นาอินโด เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงดูง่ายครับ สวยงามแล้วก็ชอบน้ำมากๆครับ ส่วนเรื่องการขยายพันธุ์นะครับ ก็โดยการแยกหน่อและก็เพาะเมล็ดครับผม สำหรับสัตว์ตัวนี้เรียกว่าชะมดแผงหางป้องครับ เขาตั้งครรภ์ประมาณ แปดสิบ วันครับ ต้นไม้ถัดไปนะครับ เรียกว่าหูปลาช่อนแดงครับ หรือเรียกว่าโพแดงครับ เป็นต้นไม้ที่ชอบแดดแล้วก็ทนทานมากทีเดียวครับ ขอขอบคุณสถานที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสน Ratchaburi ด้วยนะครับ สำหรับเจ้าต้นนี้เรียกว่าบิโกเนียช็อกโกแลตนะครับ หลังใบก็จะมีสีแดงด้วยนะครับ สำหรับเจ้านกขุนทองเนี่ยนะครับ ปัจจุบันก็หาพบได้น้อยลงทุกทีแล้วครับ ช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับ กระจงหนูสัตว์กีบคู่ที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก สำหรับเจ้าตัวนี้เรียกว่ากระจงควาย ซึ่งเขามีขนาดใหญ่กว่ากระจงหนูนะครับ ต่อไปมาดูเสือโคร่งครับ ซึ่งข้อมูลในปี หกสาม เนี่ยนะครับ เสือโคร่งในประเทศไทยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวครับที่สำรวจพบ ต้นต่อไปเป็นเฟิร์นข้าหลวงนะครับ เป็นไม้มงคลมานานแล้วครับ ในอดีตพวกข้าราชการมักนิยมปลูกที่บ้านครับ สัตว์ชนิดถัดไปครับ ชื่อว่าเลียงผาครับ เป็นสัตว์ที่ชอบอยู่ตามหุบเขานะครับ แต่บางคนไม่ทราบนะครับ ว่าเขาว่ายน้ำเก่งทีเดียวเลยครับ สำหรับเจ้าต้นนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักครับ ฟิโลเดนดรอนมรกตหยก ต้นไม้ที่ปีนไต่ได้สวยงามทีเดียวครับ ส่วนเรื่องการท่องเที่ยวไทยนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่อยากให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกันร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยครับ เพราะปัจจุบันเศรษฐกิจเราก็ไม่ได้ดีมากมายนะครับ การรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมก็สำคัญทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าหรือธรรมชาติต่างๆ ที่อยู่ในเมืองไทยครับ ถ้าเมืองไทยเรามีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ รับรองครับฝนฟ้าอะไรต่างๆ ก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยนะครับก็มีการรบราฆ่าฟันกันมากมายครับ ถ้าท่านใดที่ยังปลูกต้นไม้ไว้หรือพืชพันธุ์อาหารต่างๆ พวกผักสวนครัวเนี่ยนะครับปลูกไว้นะครับ ช่วงเศรษฐกิจไม่ดี ราคาพวกนี้จะสูงขึ้นครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ ที่รับฟังจนจบครับ เรียนรู้ร่วมกัน สนุกร่วมกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ